สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการจ่ายเงินปันผลจากกำไรสะสม ให้แก่ผู้ถือหุ้นก่อนการจดทะเบียน เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขแห่งประมวลรัษฎากร มาตรา 4 วรรคหนึ่งและมาตรา 8 วงเล็บ 4 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ 621 พ.ศ. 2559 ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทกจำกัดจ่ายเงินปันผลจากกำไรสะสมให้แก่ผู้ถือหุ้นก่อนการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม มีผลให้บริษัทกขัดกับวัตถุประสงค์ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม พ.ศ. 2562 และขาดคุณสมบัติของการเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือไม่ แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ บริษัทกจ่ายเงินปันผล ซึ่งเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขแห่งประมวลรัษฎากร ให้แก่ผู้ถือหุ้นในระหว่างการได้รับสิทธิ์เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม การยกเว้นภาษีเงินได้ของวิสาหกิจเพื่อสังคม จะสิ้นสุดลงตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชีแรกที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามมาตรา 4 วรรคหนึ่งและมาตรา 8 วงเล็บ 4 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ 621 พ.ศ. 2559 การจ่ายเงินปันผลของบริษัทกจะมีผลให้ทำให้บริษัทกขัดกับวัตถุประสงค์ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม พ.ศ. 2562 และขาดคุณสมบัติของการเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือไม่นั้น เป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม พ.ศ. 2562 ในการพิจารณาประเด็นปัญหาดังกล่าว